คือจริงๆอ่ะมันมันมีรูปที่ยังไม่ได้ลงครับ แต่พอกลับมามา งานที่ไทยแล้ว <laughs> งานมันยาวครับ ก็เลยยังไม่มีโอกาสเคลียร์รูป แต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยค่อยๆลงรูปไปครับ
พระเอกหนุ่มคนนี้กันบ้าง น้องเจมส์จิรายุนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าโอ้โหเขาไปยุโรปเนี่ย
ค่ะ อืม
เชื่อไหมว่าเขาไปแบบว่าสวีทหวานกันด้วยนะ
นี
สวีทห่วานกับใครล่ะ
แฟนเซแฟนเซ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังจากปากเขาแต่ที่แน่ๆค่ะน้องเจมส์จิบอกว่าโอ้เดี๋ยวเขาจะไปวิ่งด้วยนะไปออกกำลังกายไปวิ่งด้วยโปรเจกต์นี้นะฮะรวมไปถึงความหวานจะหวานขนาดไหนอ่ะฟังจากปากน้องเจมส์จิกันค่ะ
เออ ค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะซ้อมยาวเป็นครั้งสุดท้ายครับ เดี๋ยวจะซ้อมยาวครั้งสุดท้ายครับ คือวิ่งกะแบบว่ากะกะไปจบอย่างเดียวเลย เพราะว่านี่เป็นเป็นมาราธอนแรกด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราไปวิ่งแบบที่ไม่ต้องกดดันตัวเอง แล้วก็แบบไม่เอาบาดเจ็บกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็เลยกะว่าเออเราซ้อมไปแล้วก็วิ่งแบบชิวๆไปอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ ก็คิดว่าน่าจะจบนะครับ คิดว่าน่าจะจบคิดว่าน่าจะจบจะพยายามพยายาม ใช่ก็คือมันคือมันเป็นพีเรียดพอดีครับ แบบปิดละครแล้วก็เอ่อ ออกไปบวชมาด้วยครับ ใช่ไปบวชมาแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ทิ้งก็เคลียร์เคลียร์งานนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็แล้วก็เดินทางไป ก็ถือว่าเป็นเป็นการแบบ recharge ตัวเองที่ดีที่ดี คือจริงๆอ่ะมันมันมีรูปที่ยังไม่ได้ลงครับ แต่พอกลับมามา งานที่ไทยแล้ว <laughs> งานมันยาวครับ ก็เลยยังไม่มีโอกาสเคลียร์รูป แต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยค่อยๆลงรูปไปครับ ก็คงไม่ถึงเซเลบมั้งครับอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็เป็น
รอชมรูปหวานๆรอชมรูปแบบว่าการไปวิ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ